เล่าข่าวเช้านี้ มีข่าวดีมาเล่า เชียงใหม่ลำพูนพะเยา เชียงรายและแม่ฮ่องสอน ในยามเช้าเช้า ฟังข่าวรู้ทันก่อนแน่นอน ข่าวด่วนสดเหตุเด็ดร้อนได้ฟังก่อนในเล่าข่าวเช้านี้
ซื้อรถมา3 ปีเขาดูแลดีประทับใจค่ะ
บริการดีส่วนลดของแถมก็ OK นะครับ
ที่บ้านของผมคุณพ่อคุณแม่ใช้รถโตโยต้าทุกคันเลยครับ
จากเสียงความไว้วางใจของลูกค้าเราอยู่เคียงข้างกันมานานกว่า 55 ปีโตโยต้าเชียงใหม่ให้ได้มากกว่าของแถมส่วนลดจัดให้รถได้ไวโตโยต้าเชียงใหม่เท่านั้น สำนักงานใหญ่ติดกับนิยมพาณิชย์สาขาราชดำเนินสี่แยกไฮเวย์ลำพูนฝางสันป่าตองและจอมทองโทร 053 202 009 โตโยต้าเชียงใหม่ใกล้ตัวใกล้ใจใกล้คุณ
รักฉันไม่รู้ว่าเธอรักฉันได้เท่านี้
Major Cineplex กับ The New Normal of Entertainment Lifestyle สะอาดมั่นใจ ชมภาพยนตร์ปลอดภัย ด้วยมาตรการ Extra Screening จุดคัดกรองก่อนเข้าโรงภาพยนตร์ Safety Tracking ติดตามให้คุณได้มั่นใจ Cleanliness ทำความสะอาดทุกจุดบริการ และ Touchless Experience ลดการสัมผัสด้วยการซื้อบัตรชมภาพยนตร์ด้วยระบบ QR Code Major We Care เราใส่ใจทุกรายละเอียด เพื่อเตรียมพร้อมการกลับมาของคุณลูกค้า เพราะความสุขของลูกค้าคือสิ่งสำคัญ
สเตียรอยสเตียรอยสเตียรอยมาฟังกันหน่อยพ่อแม่พี่น้อง ให้หูจักสเตียรอยพ่อง มันเป็นสารต้องห้ามเนอะพี่น้องกินเข้าไปนักๆต้องเกิดโรคเกิดภัยสเตียรอยมันอยู่ในยาที่เฮาซื้อมาโดยบอกปรึกษาหมอ เปิ้นโฆษณาว่าดีนักหนาปวดแข้งปวดขา นั้นหายแน่นอนสเตียรอยจะเข้าไปกัดกร่อน ทั้งกระดูกทั้งร่างกายเหนื่อยอ่อนกระเพาะทะลุอาจถึงต้องกับตายเลยนะ ยาชุดที่เปิ้นว่าดีอันนั้นก็มีสารสเตียรอยด์กินเข้าไปอาจจะติดยาถ้าบ่ได้กินยาอ่อนล้าแน่นอนพ่อแม่พี่น้องฟังตางนี้ก่อน ถ้าเจ็บถ้าป่วยไปหาหมอก่อนจะปลอดภัยแน่นอนสุขกายสุขใจสเตียรอยด์สเตียรอยด์สเตียรอยด์นั่นอันตรายสเตียรอยด์สเตียรอยด์สเตียรอยด์นั่นอันตราย
ต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการเล่าข่าวเช้านี้ดำเนินรายการโดยเจี๊ยบณัฐฤทัยทวีฤทธิ์กุลและจุ้งจ่าปวิชยามูลธานิต ผลิตรายการโดยชมรมผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงเขต9
สวัสดียามเจ้าคุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่านเจ้าต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเล่าข่าวเช้านี้เจ้ามาปากันแล้วสำหรับวันนี้วันหยังวันการเจ้าคุณผู้ฟัง6เมษายนพ.ศ. 2564และวันนี้1วันพิเศษเจ้าวันจักรีเจ้าคุณผู้ฟังในบรรยากาศที่6เมษาแล้วก็มีฝนสุยๆแต่เจ้านี้จุ่งมาจัดรายการนะเจ้าเบนหน้าออกไปตั้งนอกตั้งป้างสัตหันใส่ดอยสุเทพในรอบเดือนโอสุดยอดเจ้ายกนิ้วเลยเนาะเป่งว่าอากาศเย็นแม่เป็นเจ้าเกิดอะไรอย่างกันขึ้นกันช่วงนี้แอค่ะแม่แม่กอยตัวกันแล้วกันนะเจ้าสุดที่สุดสัปดาห์จะเป็นในลักษณะจะอีเนาะใจรถใจถนนระมัดระวังตัวเนอะวันนี้สิจะดักแซบดักซอยกันไปสักน้อยนะเจ้าจากการยองยื้อออกนอกหน้าต่างเมื่อตะกี้เนาะรถอาจจะบ่ค่อยนักหนาสักเท่าใดเจ้าแต่ทั้งนี้ก็ยังคงมีหลากหลายครอบครัวอาจจะเดินทางไปท่องเที่ยวหรืออะไรอย่างต่างๆไปเริ่มเปิดกันเลยเจ้าอ้าวแล้ววันนี้แน่นอนเจ้าจงรายงานตัวพร้อมกันกับผู้อำนวยการสถานีทุกท่านกันเลยนะเจ้าในหลากหลายพิกัดพื้นที่เชียงใหม่ลำพูนพะเยาเชียงรายแม่ฮ่องสอนนอกเหนือจากนี้แล้วนะเจ้ายังจะมีการชมไลฟ์นะเจ้าในวันนี้วันการเนาะมีคนตักเอิ้นเข้ามากันแล้วเรียบร้อยแล้วก็มีคนมาลักพอแต่บ่ได้ตักเอิ้นตัวกันเป็นมีนะเจ้าขอบคุณนักๆที่อยู่เป็นกู้กันเนอะนะเจ้าแล้วก็ติดตามรับฟังข่าวกำเมืองสามารถส่งลิงก์ข่าวไปให้เจ้าหมู่เจ้าฝูงของเฮาได้เจ้าขอบคุณเจ้าโตโยต้าเจียงใหม่ใกล้ตัวใกล้ใจใกล้คุณเจ้าขอบคุณโรงหนังเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์เนาะในการสนับสนุนช่วงเวลาดีๆในวันนี้และที่พลาดมาได้กันเลยนั่นก็คือแหล่งข่าวเจ้ามีข่าวใหม่ๆมาให้จุงได้นำมาเล่าสู่คุณผู้ฟังได้ฟังกันแบบนักหนาปะป้านบอกว่าจะเป็นเว็บไซต์จากกรมอุตุนิยมวิทยาจากเว็บไซต์จากเจมเนียสออนไลน์ไทยรัฐออนไลน์แล้วก็สำนักข่าวประชาสัมพันธ์พอไปถึงข่าวสารอื่นๆกันแหมเนาะขอบคุณนักๆเลยนะเจ้าทักทายพี่ช่อเอื้องนะเจ้าสวัสดีเจ้าพี่จุ้งสวัสดีเจ้าทักทายคุณอมรสวัสดีวันหยุดเจ้าพี่จุ้งก็เลยบอกว่าสวัสดีวันทำงานค่ะ <laughs> จงยังคงเยียบเยียงเยียการตามปกติกันอยู่เนาะเอาละเจ้ายังคงมีสปาอันปันเรื่องราวมาเกาะติดตั้งเก๊ากับสภาพอากาศข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยากันดีกว่านะเจ้ากับในช่วงนี้เนาะโอ้สภาพอากาศภาคเหนือของเฮายังคงมีฝนฟ้าคะนองเจ้า60% ของพื้นที่มีฝนตกหนักลมแฮงเป็นซัมตี้อยู่ณบริเวณแม่ฮ่องสอนเจียงใหม่เจียงไฮ้ละปูนลำปางพะเยาแป้น่านอุตรดิตถ์ตากสุโขทัยพิษณุโลกพิจิตรแล้วก็กำแพงเพชรอุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุดเจ้า21-23 องศาเซลเซียสแล้วก็เฉลี่ยสูงสุด 24-32 องศาลมตะวันออกเฉียงใต้ความไวลม 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเฉพาะวันนี้เจ้าฝนฟ้าคะนอง40% ถึง60% ของพื้นที่มีฝนตกหนักแล้วก็ลมแฮงเป็นซัมตี้อุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุด20-24 องศาแล้วก็เฉลี่ยสูงสุด 27-34 องศาส่วนวันพุธยาวจีบไปจนถึงวันติดนะเจ้าพุธผัดศุกร์เสาร์ติดนี้มีฝนฟ้าคะนองลดน้อยลงแล้วละเจ้า20% ถึง30% ของพื้นที่เนาะแล้วก็มีลมแฮงอุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุดเจ้า 22-27 องศาเฉลี่ยสูงสุด 30-36 องศาลมตะวันออกเฉียงใต้ความไวลม 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยากันนักๆเลยนะเจ้ามาอยู่เป็นกู้เป็นกิมกันแล้วเรียบร้อยเนาะเอาละนอกเหนือจากนี้แล้วเจ้าในห้องข่าวชมรมมีการบอกกล่าวตักเอิ้นกันเข้ามาเนาะขอบคุณนักๆเลยเนอะ 107.0 วิทยุบ้านเอื้อทอสกำแพงสัญญาณชัดเจนดีเนอะน้องจงจ๋าขอบคุณเจ้าแล้วก็ FM 89.0 ได้หลวงเจียงดาวสวัสดีเจ้าวันจักรีเนอร์ชุ่มฉ่ำน้ำฝนอ่อยๆสุดคืนพอหันได้หลวงเจียงดาวแล้วครับเหมือนจุงหันดอยสุเทพแล้วนะ เหมือนกันเลยเจ้าขอบคุณ 94.75 เจ้านักบุญคุณเขาฮอดเนาะฮับสัญญาณแล้วเรียบร้อย 91.0 91 ฮับละเนอเจ้านี่หนาวเลยละนะขอบคุณเจ้าแม่นิดแล้วก็มาถึงวิทยุคนฮักดีอำเภอฮอด 89.25 แล้วก็ปอไปถึง 96.25 ก้าวหน้าเรดิโอกันตัวขอบคุณนักๆเลยเจ้าขึ้นตังละปูนบอกว่าปี้เสียงมันเบาครับเฮ่งเฮือกำเตอเบาจนจะต้องเงียงหูฟังไปเลยนะเจ้าไปจงสุดยอดละเจ้ามิกขึ้นแบบเต็มตีละเนาะแต่ว่าช่วงนี้มีการปรับในเรื่องราวของระบบสัญญาณอยู่นะเจ้าเพราะฉะนั้นขอสุมาอภัยกันตัวในเสียงที่ก้อยๆจุ้งจะตะเบงเต็มตีแล้วเจ้าตอนนี้กำลังเฮือช่างมาเช็คให้อยู่น้อยในระบบของการส่งสัญญาณ URL เจ้าขอบคุณนักๆเลยเจ้าอันก้อยเหมือนกันหมดเลยจงส่งสัญญาณไปบัดเดี๋ยวนี้ก็ก้อยแต่ก็จะพยายามแก้ไขขอบคุณนักๆเลยนะเจ้าจากคุณตั้ม FM อย่างสักตีนังนาที่จังหวัดลำพูนขอบคุณนักๆเลยเจ้าอ่ะส่วนของตังไลฟ์บอกว่าทุกอย่างโอเคจงจะ <laughs> ขอบคุณเจ้า ยินดีนักๆ กั๋นเลย อ่ะ เดี๋ยวจุ้งจะพยายามกั๋นละกั๋นเจ้า ได้ติดต๋ามเรื่องนี้มาประมาณสัก 2 ติ๊ดได้ละเจ้า ขอบคุณนักๆ เลยเน่อ อ้าว อดเอาหน้อยนึ่งเจ้า เดี๋ยวจุ้งจะแก้ไขหื้อเนาะ แต่ว่านี้แตกกั๋นหื้นๆ เจ้าคุณผู้ฟัง โอ้ เป๋นเรื่องราวตี้ โห อย่างใดปะล้ำปะเหลือนี้ แล้วเฮาจะเยียะอย่างใดกั๋นแหมเนี่ยเนาะ หลังจากตี้ผ่านมาเถิง 83 วันแล้ว แต่ก็บ่ป๊น บ่เต้าบ่ตัน กระทรวงสาธารณสุขเปิ้นบอกว่าปะกั๋นกับคลัสเตอร์โควิดนะเจ้า สถานบันเทิงเนาะ คุณผู้ฟัง ตี้กรุงเทพฯ แล้วก็ปริมณฑล ซึ่งล่าสุดก็คือ 70 รายเจ้า เหตุตี้นักท่องเที่ยวไปหลายร้าน แล้วก็เอาไปแพร่ เอาไปกระจายต่อนะเจ้า เป๋นลูกโซ่กั๋นเลย เอาเยียะใดกั๋นดีเนาะ เปิ้นบอกว่าต๋อนนี้ในหลากหลายพื้นตี้นะเจ้า ในแถบจังหวัดภาคกลาง มีคลัสเตอร์ ก็คืออยู่เป๋นหมู่เป๋นจุมนะ อย่างเช่นสถานบันเทิงนี้ สถานบันเทิงนี้ ฮ้านอาหารนี้ หรืออะหยังบางอย่างนะเจ้า ทีนี้พอติดคนนึ่งไปกำเดียวเลย และกลุ่มคนต่างๆ เหล่านี้ก็ไปตังปุ้นพ่อง ไปตังเพพ่อง แตกขะแลขะแจ ก็เลยเยียะหื้อนะเจ้า เชื้อแพร่กระจายนักขึ้น แล้วก็ไปได้อย่างไวแล้วเจ้า ช่วงนี้เนาะ เอาละ คงจะต้องติดตามกั๋นต่อเนื่องต่อไปเจ้า สถานการณ์ต่างๆ ทีนี้สิ่งตี้ค่อนข้างน่ากลัวนั่นก็คือเจ้า ในแต่ละพื้นตี้ถ้าเวลาติดกั๋นเป๋นหมู่เป๋นจุมเป๋นก้อนเป๋นก๊กเป๋นเหล่า เปิ้นก็เลยบอกว่ากรณีตี้จะต้องจัดก๋านจัดงานในรูปแบบตี้มีคนนักกว่า 50 คนขึ้นไป 100 คนขึ้นไป ขอหื้อขอร้องขอจากทางก๋านก่อน เปิ้นก็จะมีมาตรก๋านระเบียบก๋านเจ้าว่า จะต้องจัดในพื้นตี้ใด นั่งอย่างใด มีก๋านกวดเช็ควัดอุณหภูมิต๋อนเข้าต๋อนออกก็ปลอดภัยมอกใดนะเจ้า อันนี้ก็คือนักเลยก็จะต้องขอจากทางก๋านก่อนว่าจะสามารถจัดงานหั้นๆ ได้ก่อเนาะ คุณผู้ฟัง อันนี้ติดต๋ามกั๋นต่อเนื่องต่อไปเนาะ ทีนี้ทางด้านกรมอนามัยเปิ้นก็ย้ำถึงเก้าข้อพิเศษ กำชับสถานบันเทิงตึงผับตึงบาร์ คุมเข้มมาตรการป้องกันโควิด-19 กั๋นแบบแต๊ๆ ว่าๆ กั๋นเลยเนาะ กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะเจ้า เปิ้นบอกว่าป้อแม่ปี้น้องสวมใส่หน้ากากเมื่อไปสถานบันเทิงผับบาร์ ร้อยละ 88 ย้ำผู้ประกอบการปฏิบัติอย่างเข้มข้นในการป้องกันโควิด-19 แบบแต๊ๆ ว่าๆ พร้อมกับขอความร่วมมือนะเจ้า ประเมินตั๋วเก่าผ่านแพลตฟอร์มไทยซอฟโควิด หื้อนักขึ้น เพื่อตี้จะได้สร้างความมั่นใจ๋และก็ความปลอดภัยหื้อแก่ก๋านบริการต่างๆ ตึงผู้ตี้เป๋นเจ้าของกิจก๋านหั้นๆ หรือคนเฮาเขาตี้จะเข้าไปแอ่ว ถ้าเกิดว่าต่างคนต่างเข้มงวดซึ่งกั๋นและกั๋น จุ้งเจื้อว่าเฮาจะสามารถควบคุมได้นะคุณผู้ฟัง แต่อย่างคันว่านะ เวลาไปกิ๋นข้าวอะ มันจะบ่มีใผใส่แมสแล้วละเจ้า คุณผู้ฟังก็ต้องเอาแมสออกเนาะ แต่ว่าเฮาจะเยียะใด โอ้ ข้าจะกิ๋น กิ๋น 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 กิ๋นก่อน ในระหว่างกิ๋นบ่ต้องอู้ เดี๋ยวน้ำลายจะเส้นเนาะ คุณผู้ฟังเนาะ อันนี้ก็ถือว่า เป๋นมาตรก๋านตี้เฮาเน้นย้ำกั๋นอยู่เจ้า อันนี้ก็ความคืบหน้าล่าสุดเนาะ ซึ่งกรมอนามัยร่วมกั๋นกับภาคีเครือข่าย แล้วก็ภาครัฐภาคเอกชน สมาคมองค์กรต่างๆ ขับเคลื่อนมาตรการสามสร้าง สร้างมาตรฐาน สร้างความปลอดภัย สร้างความมั่นใจกับแพลตฟอร์มไทยสต็อปโควิดพลัสนะ ซึ่งเป๋นเครื่องมือสำหรับผู้ประกอบการต่างๆ แล้วก็หมู่เฮาเขาแหมตวยนะเจ้าคุณผู้ฟัง คงต้องติดตามข้อมูลจากทางก๋านไปเต้าแต่ว่าเฮาจะสามารถบริหารจัดก๋านอะหยังอย่างใดได้พ่องเนาะเจ้า ส่วนตะวาเมื่อแลงนี้ประมาณ 5 โมงแลง เจียงใหม่มีก๋านออกมาตรการเข้มข้นละเจ้า หลังจากปะผู้ป่วยรายใหม่ถึงสี่รายตวยกั๋น เชื่อมโยงสถานบันเทิงตี้กรุงเทพฯนะเจ้า เปิ้นก็เฮ่งสอบสวนเพื่อตี้จะติดต่อมทอมตวยผู้สัมผัส เกียมสั่งก๋านหื้อกู้ร้านจ๋ำกัดหื้อนะเจ้า ใผจะไปกิ๋นเลี้ยงนะเจ้า กิ๋นเหล้ากาอย่างใดกา หื้อได้ตึก 5 ทุ่มแต่อาเน่อ หลังจากนี้บ่หื้อแล้วเจ้า ตี้ศูนย์ข้อมูลข่าวสารเฉพาะกิจจังหวัดเจียงใหม่ คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเจียงใหม่นะเจ้า โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัด แล้วก็นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด แถลงข่าวนะเจ้า ผ่านสื่อมวลชนถึงสถานการณ์โควิด-19 ในพื้นที่จังหวัดเจียงใหม่ โดยทางด้านรองผู้ว่าเปิ้นแจ้งว่าจังหวัดเจียงใหม่ปะผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 สี่รายเจ้า เบื้องต้น คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเจียงใหม่มีมตินะเจ้า หื้อยกระดับก๋านควบคุมก๋านป้องกั๋นเพิ่มขึ้น บ่ว่าจะเป๋นก๋านจัดขบวนอะหยังต่างๆนะเจ้า ก๋านเข้าฮ่วมงานของคนต่างๆนะเจ้า แล้วก็จะต้องสวมใส่หน้ากาก 100% ขบวนต้องบ่เกิน 200 คน สำหรับเอาคนมาอยู่มาเปาะมาฮอมกั๋นในลักษณะจาอี้เนาะ ทีนี้สถานบริการ สถานประกอบการตี้มีลักษณะคล้ายกั๋นนะเจ้า หรือร้านอาหารตี้มีก๋านจำหน่ายเหล้ายาป๋าปิ้ง เปิดหื้อจำหน่ายแล้วก็บริโภคบ่เกิน 5 ทุ่มเต้าอั้นนะเจ้า ตั้งแต่วันนี้จ๋นพ้นจีบ 30 เมษายน วันนี้จ๋นถึง 30 เมษายนกั๋นเลยเจ้า พร้อมๆ กั๋นนี้ก็ได้มีก๋านประกาศพื้นตี้สี่เหลี่ยมแวดคูเมือง หื้อเป๋นพื้นตี้ควบคุมก๋านแพร่ระบาดโควิด-19 ต้องปฏิบัติต๋ามมาตรการก๋านป้องกั๋นโรคแบบแต๊ๆ ว่าๆ เคร่งครัดกั๋นเลย ปอไปถึงสถานประกอบการ สถานบริการนะเจ้า จะต้องปรับปรุงเรื่องของระบบก๋านระบายอากาศ มันจะต้องเป่งอี้ คุณผู้ฟังเจ้า ลมปั๊ดไปปั๊ดมาได้เนาะ แล้วก็ได้สั่งก๋านหื้อกวดสอบสถานตี้ต่างๆ กั๋น ถ้าว่าเสี่ยง บ่มีมาตรการป้องกันโรค เปิ้นจะเสนอคณะกรรมการโรคติดต่อพิจารณาสั่งปิดสถานที่ดังกล่าวเลยทันที อันนี้ก็คือข้อมูลเมื่อตะวันวานนี้ ส่วนตังด้านของนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเจียงใหม่เจ้า เปิ้นแจ้งว่าก๋านปะผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 รายใหม่ของจังหวัดสี่รายนี้ มีประวัติเดินทางไปยังสถานบันเทิงในย่านรัชดา กรุงเทพมหานคร และก็นนทบุรี ปะก๋านระบาดของโควิด-19 ต๋ามตี้กรมควบคุมโรคได้ประกาศเนาะ คนแรกเป๋นป้อจายอายุ 34 เป๋นคนเจียงใหม่ ประกอบธุรกิจส่วนตั๋ว ไปสถานบันเทิงเมื่อปลายเดือนมีนาคมตี้ผ่านมา แล้วก็ปิ๊กมาเจียงใหม่ ผู้ป่วยรายนี้ไปสนามบินสุวรรณภูมิ หลังจากหั้นก็ปิ๊กเข้าบ้านพักส่วนตั๋ว แล้วก็ในวันตี้ 1 ก็มีข่าวก๋านระบาดในสถานบันเทิงตี้กรุงเทพฯ แยกกักตั๋ว ต่อมาก็เข้าฮับก๋านกวดเจื๊อ ปรากฏว่าเมื่อย บ่ไอ บ่มีขี้มูกน้ำลายเจ้า แต่ติดแล้วเรียบร้อย ตอนนี้ก็คือเปิ้นแยกตั๋วตี้ห้องความดันลบโฮงยานครพิงค์กั๋นแล้วเรียบร้อยเนาะ รายตี้ 2 เป๋นป้อจายอายุ 26 เจ้า อยู่ในเมืองเจียงใหม่นะ ประกอบธุรกิจส่วนตั๋ว อันนี้เดินทางไปสถานบันเทิงย่านรัชดาตี้กรุงเทพฯ พร้อมกั๋นกับผู้ป่วยรายตี้ 1 อันนี้งวายปิ๊กมาเจียงใหม่เหมือนกั๋น ปฏิบัติภารกิจหน้าที่ต่างๆ แต่ตอนนี้ก็คือแยกตั๋วตี้ห้องความดันลบตี้โฮงยาแล้วเรียบร้อย ส่วนรายตี้ 3 เจ้า เป๋นคนเจียงใหม่ ไปเป๋นผู้ร่วมเดินทางกับผู้ป่วยรายตี้ 2 ปิ๊กมาด้วยรถยนต์ส่วนตั๋วพุ่มพร้อมกั๋น ตึงปะเถิงเจียงใหม่แล้วบ่ไปพักอยู่บ้านแฟน แล้วก็เข้าไปกวดเซาะหาเจื๊อ แต่ผลยืนยันเจ้าคุณผู้ฟัง ตอนนี้ก็แยกตั๋วสามรายนี้ไปตวยกั๋นเป๋นเจ้าหมู่เจ้าฝูงเนาะ ส่วนแถมนึ่งรายเจ้าคุณผู้ฟังเป๋นป้อจายสัญชาติจีน อายุ 28 อันนี้อยู่ในตั๋วเวียงเจียงใหม่ บ่ได้ มีไปแอ่วตี้จังหวัดนนทบุรี 7 วันแล้วปิ๊กเจียงใหม่ มีไทม์ไลน์กั๋นนักหนาปาป้าน บ่ว่าจะเป๋นฮ้านปิ้งย่าง สนามบินเจ้าคุณผู้ฟัง แล้วก็ไปกิ๋นข้าวแลงตี้กาดตี้พระเนตร ไปเตียวตี้เซ็นทรัลเฟสเมื่อวันตี้ 3 เมษายน แล้วก็ไปกิ๋นของขบกำกิ๋นบริเวณใก้ๆ สนามบิน กวดเจื๊อแล้วก็ปะเจ้า เอาละ ก็จะมีก๋านบริหารกั๋นอย่างติดตื่นเนืองๆ กั๋นต่อไปเจ้าคุณผู้ฟัง และก็ย่อมจะต้องสามารถควบคุมกั๋นได้ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะเจ้า ปฏิบัติต๋ามมาตรการตี้ได้ฮับสั่งมากั๋นแล้วกั๋นเนาะ ส่งก๋ำลังใจ๋หื้อกับทุกท่านทุกคน เฮาจะผ่านป๊นเรื่องนี้ไปตวยกั๋นเจ้า มาเถิงความคึกคักม่วนงันสำหรับก๋านเกณฑ์ทหาร ในพื้นตี้อำเภอสันก๋ำแปง มีสาวประเภทสองมากั๋นตวยเจ้า ตั้งแต่ 7 โมงงายของตะวันนี้ ห้องประชุมเฉลิมพระเกียรติตี้ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ ตี้ว่าการอำเภอสันก๋ำแปงจังหวัดเจียงใหม่ ก็ได้มีคณะกรรมการกวดคัดเลือกทหารกองเกินเข้าฮับราชการทหารกองเกินประจ๋ำปี๋นี้เจ้า มีก๋านจับใบแดงใบดำก็ว่ากั๋นไปเนาะ มีก๋านฮักษาความสงบเรียบร้อยเจ้า มาอำนวยความสะดวกแก่ป้อแม่ปี้น้องตี้มาเชียร์ ผ่อลูกหลานตานเต้าว่าเป๋นอย่างใดก่อจ้าเนาะ อ้าวละ ก็เป๋นประจ๋ำกู้ปี๋ตี้มีลักษณะจาอี้ แต่ว่าบรรยากาศค่อนข้างคึกคักกั๋นเลยเจ้า มีผู้คัดเลือกทหารกองเกินนักเลย แล้วก็มีสาวประเภทสอง ก็ได้ตั้งโฮฮิ้วกั๋นไปเนี่ยเนาะ อ่ะ ยินดีจัดนักเลยเจ้า ก็ปฏิบัติภารกิจหน้าตี้กั๋นเนาะคุณผู้ฟัง อ่ะ มาเถิงแหมนึ่งเรื่องต่อมาสำหรับแมงเม่า โอ้ ตะคืนนักแต๊เน่อเจ้า แบบฝนก็ตกนักตวยตะคืน อันนี้แมงเม่าเป๋นเหตุเจ้า รถเกิดอุบัติเหตุคว่ำเก้าคัน ป๊าดโธ่ ออกมาเตือนระมัดระวังให้ คนที่ใจรถใช้ถนนว่าใจเย็นๆใจห่มๆเน้อนะเจ้าในช่วงนี้ในการใช้รถใช้ถนนเนาะบ่าย 3 ตะวันนี้เจ้าผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผยจากทางด้านผู้กำกับสภ.ดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ว่าช่วงนี้ถนนสาย118ฝนซัดบะบะอย่างคันว่านั่นแหละเนาะถนนสายเชียงใหม่เชียงรายพื้นที่ตำบลป่าเมี่ยงอำเภอดอยสะเก็ดเจ้าปรากฏว่าก่อนถึงดอยนางแก้วที่เกิดเหตุน่ะรถก็ตกห้องปังข้างห้องนะเจ้าบางรายก็คว่ำจนเสากิโลแผงเกิ้งปังข้างตางพ่องปอดโทสนันมันปั่นปืนนับไปนับมานี่ก็คือประมาณ9เหตุการณ์ได้นะเจ้า9กันเนาะแล้วก็แมงเม่าเจ้ามันหันไฟปาดโทมันกลับมากันเนาะปะโถ ลุบปรับลุบปรับคุณผู้ฟังเจ้าจากไผ่ที่ชมพอการไลฟ์ไปเดี๋ยวนี้ก็จะหันลักษณะของรูปข่าวที่มีกันเข้ามา โอ้แม่เป็นเจ้าในการนี้เปิ้นก็เลยได้ฮือเอารถน้ำไปล้างแมงเม่าที่ตายเหี่ยวฟื้นบนถนนซึ่งเมื่อมันตายนักก็เป็นระยะทางยาวนักคุณผู้ฟังเจ้าและขี้ปุ่มมันๆแบบบ่ กันถ้าเกิดว่า เฮาขับรถขับลาไปนี่อาจจะมื่นได้นะเจ้าโอ้ยใจบดีหงายต้องพ่อง แบแทนแบนพ่องเจ้าจนไอ้อย่างขอบหัวปังข้างตังนักแต่เลยระมัดระวังในการจราจรโอ้ยล่าสุดกันนี้นะเจ้ายัดยูอยู่ปังข้างต่างให้ใจบดีอ้าวระมัดระวังใจรถใจถนนเน้นย้ำระมัดระวังได้อย่างเดียวเลยเจ้าจุงบ่ฮู้จะใจกำใดแล้วบ่เดี๋ยวนี้เนาะ จ้าๆก้อยๆนะถนนก็มื่นตัวเจ้าในช่วงนี้ 7:49 น.ก่อนที่จะไปยังข่าวสารบริการเจ้าไปที่ไหนกันต่อเนื่องเดี๋ยวเนอมีข่าวอย่างสนั่นปันปื้นแหมกอ ปลอดภัยสบายใจหายห่วงแล้วเจ้าเพราะฉะนั้นแล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ในช่วงของข่าวสารบริการเลยเพราะว่าข่าวที่เหลือนี่ บาดเป็นอย่างนักละนะเป็นข่าวบอกกล่าวกันไปเนาะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีในช่วงนี้กับโตโยต้ากันก่อนเจ้าโตโยต้าเชียงใหม่ใกล้ตัวใกล้ใจใกล้คุณวันนี้จนถึง30 เมษายนวันนี้จนถึง30 เมษายนโปรโมชั่นพิเศษในช่วงนี้ก็คือเอารถไปเช็คเตอร์25รายการเช็คฮื้อนะจ๊ะแล้วถ้าเกิดว่าจะซ่อมอะไรอย่างจะได้ก็บอกกล่าวกันเข้ามาได้เพราะว่ามีโปรโมชั่นพิเศษกันของแต่มีส่วนลดบอกว่าจะเป็นยางรถ4เส้นก็ลดมูลค่ากว่า 2,000 นะการถ้าเกิดว่าไผนะเจ้าจะเปลี่ยนยางปัดน้ำฝน ก็ราคาเริ่มต้นสบายกระเป๋ากันของแต่บ่เสียงเพียงตัวอีเตื้อเจ้ายังจะมีส่วนลดสำหรับอะไหล่ระบบเบรกต่างๆนักหนาป่าป้านกันเลยเนอะขอบคุณนักๆเลยเจ้าส่วนลดแบตเตอรี่ก็มีนะวันนี้จนถึง30 เมษายนเจ้าเดินทางปลอดภัยเย็นใจกับราคากับโตโยต้าเชียงใหม่ 053 202 009 โตโยต้าเชียงใหม่ใกล้ตัวใกล้ใจใกล้คุณเนอเจ้าใครที่จะถามไทยข้อมูลเพิ่มเติมเนาะตามแอปพลิเคชัน LINE เจ้า ID นี้เนอร์ @โตโยต้าเชียงใหม่พิมพ์ภาษาอังกฤษกันได้เลยนะเจ้าขอบคุณนักๆกันเลยเนอะ ข่าวสารบริการแรกสำหรับจุ้งจาในวันนี้ เป็นข่าวฝาก เป๋นงานบุญนะเจ้า ตี้วัดบ้านเหล่าพระเจ้าตาเขียวเจ้าคุณผู้ฟัง ซึ่งจะมีงานในวันที่ 19 เมษายนนี้ จะมีงานในวันที่ 19 เมษายนนี้ ปะละเรียบร้อย หลังจากตี้ตื้นผ่อเป๋นแล้งเป๋นก้าย เซาะหาเกือบบ่ปะ คุณผู้ฟังเจ้า จะมีงานสรงน้ำพระ พระเจ้าตาเขียวนะเจ้า แล้วก็ฉลองปิดทองพระพุทธรูปเจ้าตาเขียว ฉลองตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดบ้านเหล่าพระเจ้าตาเขียว แล้วก็ฉลองตำแหน่งผู้ช่วยศาสตราจารย์ของเจ้าอาวาสกั๋นตวยนะเจ้า ซึ่งงานนี้จะจัดในวันที่ 19 เดือนเมษายนนะเจ้า 19 เมษายนเนอะคุณผู้ฟัง เพราะฉะนั้นใผตี้อยู่ตังปู๊นนะฮะ ไปฮ่วมงานจุ้งกั๋นลังแม่กอยผ่อ โอ้ วันตี้ 19 วันจันทร์แหมตวย อ้าว เดี๋ยวก็ว่ากั๋นแหมยกแหมรอบนึ่งเจ้า ขอบคุณข่าวสารบริการพิเศษจากท่านพระครูภาวนาโสภิตเจ้า ขอบพระคุณนักๆ เลยเนอะ ทางด้านเจ้าอาวาสวัดบ้านเหล่าพระเจ้าตาเขียวเจ้า มา ข่าวสารบริการอื่นๆ มีแหมก่อ เอาละ ม.33 เรารักกันนะเจ้า สำหรับใผตี้ถ้ากอยก๋านทบทวนสิทธิ์เนอะ ประกาศผลแล้ว ใผได้ฮับ 4,000 พ่อง มาเช็คกั๋นเลยเนอะเจ้าคุณผู้ฟัง เปิ้นประกาศผลตะวันวา สำหรับเซตตี้จะต้องทบทวนสิทธิ์เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วก็เข้าไปผ่อในเว็บไซต์กั๋นได้ ตรวจสอบสถานะผู้ได้รับสิทธิ์ก็ใส่เลขบัตรประชาชนลงไป แล้วก็ทบทวนสิทธิ์เจ้า เลือกเมนูตรวจสอบสถานะ ไอ้เนาะ กรอกข้อมูล หมายเลขบัตรประชาชน จื้อนามสกุล วันเดือนปีเกิด เอาหื้อครบ ก็ถ้าเกิดว่าได้ฮับสิทธิ์แล้ว สตุ้งสตางค์ตี้รัฐบาลจะจ้วยเฮา เปิ้นก็จะโอนเข้าเป๋าตังเลยทันที เน้นย้ำว่าเป๋าตังสามารถใจ๊จ่ายได้แบบบ่มีเงินสดเนอะเจ้า เอาไปสแกน QR code ตะละแลด วันก่อนจุ้งก็ไปมาละ กาดกอมตี้บ้านไปซื้อถังน้ำ แก่นเก่ามันแหลวเจ้าคุณผู้ฟัง แล้วก็อันอี่แม่เอาเก้าอี้พลาสติกนึ่งตั๋ว จุ้งก็บอกว่า อันเฮาใจ๊เรารักกันได้ก่อ เอ้ยละค่ะ ตะละแลดไป อี่แม่ก็งงอ่ะ อันแล้วสตางค์มันไปอยู่ตังใดอ่ะ แล้วใผจะได้ แล้วฮ้านก๊าเปิ้นจะได้สตางค์ก่อ <laughs> จุ้งก็อธิบาย แต่แม่ก็ยังงงอยู่นะเจ้า แม่ อ๋อ แต่แม่ก็แป๋งอันกิ้วหิ้วอ่ะ แม่ก็ยังงงอยู่เนาะ คงต้องอธิบายกั๋นต่อเนื่องต่อไปว่าบ่าเดี่ยวนี้มันเป๋นระบบของบ่มีเงินสดแล้วอะเจ้าคุณผู้ฟังเนาะ แต่ว่าโทรศัพท์นี่ก็เป๋นกู้อย่างของเฮา เพราะฉะนั้น ยังกอยผ่อกั๋นหื้อดีๆ นะเจ้า บ่ดีเอารหัสอะหยังหื้อใผ เวลาเปิ้นส่งลิงก์อะหยังมาหื้อตังข้อความหรืออะหยังต่างๆ บ่ดีเต็กเข้าไปเนาะคุณผู้ฟังเจ้า สตางค์มันมีหั้นกี่บาทในธนาคารเฮา ในบัญชีเฮามันหูบเอาไปหมดเลยนะ เยียะใดเอาอะนะ แม่ก็ถามเจ้าด้วยความงง เยียะใดเอาอะแม่ บ่าเดี่ยวเปิ้นมีรหัสนะเจ้า เปิ้นฮ้องว่าหยัง แฮกเข้าไปก็ได้ละ แฮกก็ตี้เฮาอมแต่ก่อนน่ะ เม็ดดำๆ เผ็ดๆ นะกะ บอก จุ้งก็เลยเกาหัวขยานขยาน บอกแม่ เดี๋ยวๆ ใจ๋เย็นๆ เดี๋ยวจะอธิบายหื้อฟังทีหลังเจ้า ขอบคุณนักๆ เลยเนอะ ด้วยความห่วงใย 7 โมง 54 นาทีแล้วเจ้า ไปตี้ไหนกั๋นต่อเนื่อง เอาละ สำหรับไผตี้นอกเหล้าเป๋นประจ๋ำ สายดื่มสายเมา ตังลำปางเปิ้นเริ่มแล้วนะเจ้า สำหรับก๋านปล่อยแถวเจ้าหน้าที่ออกระดมกวาดล้างอาชญากรรมกู้ประเภทในช่วงปี๋ใหม่เมืองนี้ บ่ก้าว่าเฉพาะลำปางเต้าอั้น มีแหมหลากหลายพื้นตี้เลยนะเจ้า และก็ตี้สำคัญ ประกาศแล้วเรียบร้อยสำหรับจังหวัดเจียงใหม่นะเจ้า ฮ้านฮวงต่างๆ เปิดได้เถิง 5 ทุ่มเต้าอั้นเน่อ ใผจะกิ๋นหรืออะหยังต่างๆ ได้ 5 ทุ่มอย่างเดียว เน้นย้ำนะเจ้าว่าโควิดมันบ่ได้ไปตางใดนะ ถ้าเกิดว่าเฮาลาสานะเจ้า หรืออะหยังต่างๆ มันจะลอดมาห้อมใดฮูใดก็บ่ฮู้ละ นักแต๊ๆ เลยเจ้า ไปตี้ไหนกั๋นต่อเนื่อง ป๊าโธ่ ม่วนงัน สำหรับเทศกาลลาบเมือง ปะโถ ตะวานี้ตี้ข่วงอเนกประสงค์อุทยานก๋านก๊ากาดสวนแก้วเจ้า ตั้งแต่เตี้ยงเกิ่งจ๋นเถิง 2 ทุ่ม แต่ว่าตะวันซืนวันติ๊ดตี้ผ่านมาแล้วเจ้า ซึ่งชมรมสื่อมวลชนอาวุโสจังหวัดเจียงใหม่เปิ้นก็จัดกิจกรรมนี้ แล้วก็จัดขึ้นกู้ปี๋กั๋นเลย ยังคงคึกคักม่วนงันสำหรับกั๋นนะเจ้า แต่งก๋ายพื้นเมือง อู้กำเมือง แล้วก็มีกิจกรรมต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งลาบของกิ๋นคนบ้านเฮาเนาะ คุณผู้ฟังเนาะ จุ่งขออนุญาตกำเครื่องในแล้วก็สวาย แปลกใจ๋เจ้าคุณผู้ฟัง แม่บอกว่าลาบตังเจียงใหม่เครื่องในบ่มี บ่เหมือนบ้านจุ่งตี้ลี้เจ้า เครื่องในก๋องโคโลโคโคน อ้าว ก็ต้องแล้วแต่ว่า ณ พิกัดใดมีวัฒนธรรมในก๋านกิ๋นในลักษณะจาใด ก็ถ้าลาบกำนึ่ง เอาละ จุ่งขอติ้วหนังหมูสวายก่อนก็แล้วกั๋น <laughs> ในกรณีตี้อี่แม่บ่คั่วหื้อ แต่ถ้าเกิดคั่วหื้อแล้วก็สามารถกิ๋นได้ ช่วงนี้กิ๋นสุกๆ เอาไว้ก่อนปลอดภัยเน่อเจ้า ด้วยความห่วงใยเป๋นอย่างยิ่ง อ้าว ส่วนของกิจกรรมวัฒนธรรมประเพณีก็จัดต๋ามปกติ ส่วนงานตี้ก่ำลังจะเกิดขึ้นในช่วงของเทศกาลปี๋ใหม่เมืองจาอี้ เฮาก็จะผ่อเรื่องราวของความปลอดภัยเป๋นพิเศษนะเจ้า สงกรานต์แบบ New Normal เนาะ บ่ว่าจะเป๋นก๋านเว้นระยะห่างตางสังคม บ่ว่าจะเป๋นก๋านสวมใส่หน้ากากอนามัยเจ้า แล้วก็ล้างมือเจื้อๆ ปอไปเถิง สแกนแอปพลิเคชันต่างๆ เพื่อตี้เฮาจะได้รอดป๊นติดต๋ามได้อย่างครบถ้วนถูกต้องนะ ขอบคุณช่วงเวลาดีๆ ช่วงนี้เจ้า เหลือเวลาแหมประมาณสัก 3-4 นาที ตะกี้จุ้งจะลืมขอบคุณโฮงหนังเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์เนาะ ใผบ่ได้ไปตังใดเจ้า ไปผ่อหนัง ไปในห้างได้ สวมใส่หน้ากากอนามัยหื้อเรียบร้อย ก่อนตี้จะเข้าโฮงเปิ้นจะมีจุดคัดกรองต่างๆ แล้วก็เปิ้นก็เว้นระยะห่าง เว้นตี้นั่งหื้อเฮา ในก๋านตี้จะผ่อหนังกั๋นแบบม่วนๆ ช่วงนี้เข้าหลายเรื่องเลยเจ้า จุ้งจาจะแม่ไปฟัง ไปผ่อกู้วันก็ยังแบบ เปิ้นฮ้องว่าหยัง ผ่อบ่ค่อยเต๊อะนะ คือนักแต๊ๆ เลยเจ้า อ้าว พักผ่อนหย่อนใจ๋กับโฮงหนังเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์เน่อ 2 นาทีส่งต๊ายเจ้า ก่อนตี้จะไปตี้ไหนอย่างใด งวายไปเจียงของ มีก๋านจัดงานใหญ่ เกียมเปิดระเบียงริมโขงโฉมใหม่ในงานปี๋ใหม่เมืองเทศกาลป่าเวณี 13 เมษายนนี้เจ้า โอ้ ดีงามนักเลยเน่อ ข่วงพญานาคฮิมโขง ระเบียงริมโขง อำเภอเจียงของ จังหวัดเจียงฮาย ในอำเภอนะเจ้า พร้อมกั๋นกับวัฒนธรรมของจังหวัดเนาะ รองผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เปิ้นมีก๋านจัดกิจกรรมกั๋นขึ้นนะเจ้า กับก๋านแอ่วปี๋ใหม่เมือง ตี้สืบสานวัฒนธรรมไทยใส่ใจ๋โควิด-19 12 ถึง 14 เมษายนนี้ ตี้ ข่วงวัฒนธรรมของ เดี๋ยวก่อนเนอะ ข่วงพญาฮิมโขง เจ้า ตี้เจียงของ ไปฮ่วมงานกั๋นได้ แล้วก็ป้องกั๋นตั๋วเก่าหื้อดีๆ วันนี้ขอบคุณแหล่งข่าวเจ้า บ่ว่าจะเป๋นกรมอุตุนิยมวิทยา เว็บไซต์จากเจียงใหม่นิวส์ออนไลน์ ไทยรัฐออนไลน์ แล้วก็ปอไปเถิงสำนักข่าวกรมประชาสัมพันธ์กั๋นตวยนะเจ้า วันพูกจุ้งรายงานตั๋ว 7 โมงเกิ่งเหมือนเดิมเจ้า ขอบพระคุณผู้อำนวยการสถานีในการเช็คสัญญาณหื้อจุ้งกั๋นตวยเนาะ แล้วก็ช่วงนี้ถ้าเกิดว่าเครื่องไม้เครื่องมือครบถ้วนแล้วนะเจ้า ระบบการส่งสัญญาณจะถูกทำหื้อดีขึ้นนักละนี่ ขอบคุณนักๆ เลยนะเจ้า ตี้อยู่เป๋นกู้กั๋นเนาะ และแน่นอนวันนี้เวลาเสี้ยงแล้วของแต๊เจ้า ก้ามปูบอกว่า แล้วละจะไปฮ้องก้าเสียหายกับใผนะปี้ เมาเป๋นเหตุจะอี้ เอ้ย นั่นน่ะ อันอะหยังก็ <laughs> แมงเม่าต๋ายเหี่ยวฟื้นเนาะ ก็จะต้องก้าเสียหายก็บ่ฮู้จะเยียะใดเจ้า จะต้องระมัดระวังตั๋วเก่าเนาะ จกสตางค์ตั๋วเก่าซ่อมรถกั๋นไป สวัสดีเจ้า ปี้จุ้ง อากาศเปลี่ยนหนาวๆ ฮ้อนๆ ระมัดระวังตวยเน่อ ขอบพระคุณหมอนอจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเจียงใหม่ตวยเจ้า ยินดีจัดนัก หื้อใส่ใจ๋ฮักษาสุขภาพเหมือนกั๋น ลักษณะอิด เพราะว่าเวลาจวนมาแล้วเจ้า <laughs> ถือโอกาสร่ำลาเจ้า ขอบคุณตี้อยู่เป๋นกู้เป๋นกิมกั๋นเน่อ และแน่นอนเจ้า วันนี้ปี้เจี๊ยบณัฐฤทัย ทวีฤทธิ์กุล และจุ้งจากปวิชยาไปรายการร่ำลาไปก่อน มีความสุขทุกท่านทุกภารกิจ สวัสดีเจ้า